น้องคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ในคลิปนี้พามาเบิ่งผลงานของการปลูกหอมแบ่งในกระถาง ซึ่งเป็นพื้นที่น้อยๆ อยู่หน้าบ้านของเฮา นี่ค่ะพี่น้องคะ ทำหน้าบ้านให้มีประโยชน์ ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เล็กๆ เฮาก็ต้องปลูกผักไว้ถ้ากินเองค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจคิดอยากจะปลูกพื้นที่ว่าง บ่ให้พื้นที่ว่างเลยพี่น้องคะ นี่ค่ะ การปลูกหอมแบ่งหน้าฝนเนาะ ปกติแล้วหอมแบ่งหน้าฝนมันจะบ่เจริญเติบโตเด้ มันจะทำให้ต้นมันเนี่ยย่อลงเลย แต่ว่าตัวนี้เฮามีเทคนิคดีๆ ค่ะพี่น้อง เทคนิคดีๆ ของเฮาก็คือเริ่มต้นโดยการเลือกพันธุ์หอมแบ่งนะพี่น้อง พันธุ์หอมแบ่งของเฮาเนี่ยต้องถอนออกมาจากแปลงไว้สักประมาณ 2 เดือน จึงค่อยนำมาปลูก เพราะว่าถ้าเกิดหอมแก่มันจะเกิดดี ถ้าเกิดหอมบ่แก่ แล้วก็ถอนมาไว้สักประมาณเดือนหนึ่งจั่งซี้ ยอดของเพิ่นจะบ่ออกเด้อพี่น้อง มันจะทำให้เน่าได้นะคะ ตัวนี้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะพี่น้อง เกิดดีดีจ้ะ เกิดทุกหัว เกิดทุกเหง้าเลย นี่ผลออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าเกิดเฮานำหอมแบ่งอ่อนมาปลูกเนี่ย มันจะเน่า แล้วมันจะบ่เจริญเติบโต จะบ่แทงยอดเลยนะพี่น้องคะ กลายเป็นว่าเสียเวลาสำหรับการทำหอมแบ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คืออีกเคล็ดลับหนึ่ง ซึ่งมาบอกให้พี่น้องๆ เฮาเข้าใจ ตัวนี้ทางเฮาได้เก็บพันธุ์ไว้ตั้งแต่ช่วงปลูกตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้ว เฮาก็เก็บไว้แล้วก็มาปลูกกันนะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะพี่น้อง ยกพื้นดินสูงสำหรับหน้าฝนนะคะ หน้าฝนนี่ให้ยกพื้นดินสูงแบบนี้เลย เพราะว่าฝนมันตกชุก แล้วก็ทำให้น้ำขังได้ ก็เลยต้องยกขึ้นสูงแบบนี้นะ บางคนก็บอกว่าเปลืองดินเปล่าๆ ว่าซั่น ดินเฮามันเยอะแยะอยู่ค่ะพี่น้องคะ ในกระบอกข้างล่างนี่เฮาก็จะใส่ดินเด้อพี่น้องนี่ ในกระบอกข้างล่างนี่จะใส่ดิน แต่ว่าดินในกระบอกเนี่ยเฮาจะบ่ได้ปรุงนะ เฮาจะมาปรุงอยู่ตรงที่กระถางของเฮาเนี่ย ปรุงด้วยปุ๋ยคอกนะพี่น้อง ดินสามส่วน ปุ๋ยคอกสองส่วนก็ได้ หนึ่งส่วนก็ได้นะคะ แล้วก็แกลบ แกลบนี่ถ้าเป็นไปได้ต้องเอาแกลบเก่า แกลบใหม่ก็ได้คือกัน แต่ว่าแกลบเก่าเนี่ยมันจะทำให้แกลบเฮามันเน่าแล้ว คือเวลาเฮาปกคลุมด้วยแกลบเนี่ย หญ้ามันจะบ่เกิด ต้นข้าวมันจะบ่เกิดเนาะ เพราะว่าในแกลบก็ต้องมีเมล็ดข้าวที่หลงเหลือที่จะทำให้มันเกิดได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คืออยากจะแนะนำให้เอาแกลบเก่ามาใส่ดีกว่านะคะ นี่แหละเทคนิคของเฮา กระถางล้อรถบ่ต้องเอาทิ้งนะพี่น้องคะ กระถางล้อรถมีประโยชน์มากมายเลย รากของพืชเฮาเนี่ย มันจะออกบ่หลายดอกค่ะพี่น้องคะ มันจะออกแต่ในช่วงบริเวณกระถางนี่ แต่ส่วนที่บางคนสงสัยว่าเป็นหยังคือใส่ท่อสูงแท้ว่าซั่น ตัวนี้เพื่อความดูแลง่ายค่ะพี่น้อง เวลาหญ้าเกิด เราก็บ่ต้องเอาหญ้าให้มากมายนะคะ อันนี้ก็คือมีประโยชน์หลายหลายอย่างต่อการเอาปอกโบกปูนมาใส่แบบนี้ ทำเพื่อความสวยงามก็ว่าได้นะคะ ทำเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำท่วมขังก็ว่าได้เนาะพี่น้อง มันมีประโยชน์หลายอย่าง ซึ่งเราก็ศึกษาเอาเนาะพี่น้องคะ นี่ แบบนี้เลย ตัวนี้ได้พรวนดิน แต่ก่อนถ้าเราบ่พรวนดินมันจะบ่งามเด้พี่น้อง คันบ่พรวนดินจะบ่งาม เพราะว่ามันจะทำให้ดิน หน้าดินนี่แข็งกระด้างได้ เพราะฉะนั้นเราหามีดปลายแหลมหรือหาไม้มาพรวนนะคะพี่น้องคะ มันจะทำให้รากของหอมแบ่งเนี่ยเดินได้สะดวกค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ก็ปลูกอยู่ในกระถางคือกัน แต่ว่าเป็นอยู่ในพริกนะพี่น้องคะ ตัวนี้เราจะเอาหอมแบ่งมาเหน็บ เหน็บ เหน็บข้างๆนี่เป็นวงกลมแบบนี้เลย เพราะว่าพริกของเราเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆจะแตกทรงพุ่ม ทีนี้เราก็เลยเอาหอมแบ่งมาปลูกเพื่อที่จะได้หลากหลายรายการเนาะพี่น้องคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน หวังว่าพี่น้องคงได้รับความรู้ในการทำคลิปนี้นะคะ โอกาสนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะบ่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางช่องของเรานะพี่น้อง อ่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ